เดซี่ เด็กหญิงตัวน้อย นั่งอ่านหนังสืออยู่กับคุณแม่บนโซฟาตัวโปรด สักพักคุณแม่ก็เข้าไปในครัวเพื่อทำอาหาร เดซี่เห็นแม่เตรียมทำอาหารเย็นจึงรีบเข้าไปช่วยด้วยความตื่นเต้น แม่มองลูกสาวอย่างเอ็นดู แล้วให้เธอช่วยล้างผักกับแครอทและจัดจานอาหาร แม้มือของเธอจะเลอะแป้งและแครอทบางชิ้นจะดูไม่เท่ากัน แต่แม่กลับยิ้มและพูดว่าอาหารที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่เป็นความตั้งใจที่เราใส่ลงไปในจานนั้น เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ครอบครัวก็นั่งล้อมวงกินอาหารเย็นด้วยกัน เดซี่รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองมีส่วนช่วย ให้อาหารมื้อนี้สมบูรณ์ ทุกคำที่เธอทานเต็มไปด้วยความสุข เพราะไม่ได้มีเพียงรสชาติอาหารเท่านั้น แต่ยังมีความรักความตั้งใจของเธอด้วย ข้อคิดของเรื่องนี้คือ ความสุขไม่ได้อยู่แค่ผลลัพธ์ แต่อยู่ที่ความตั้งใจและความร่วมมือกันของครอบครัว การช่วยกันเล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างความอบอุ่นและความสุขที่แท้จริงได้เสมอ